มาแล้วมาแล้วจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ก็ อาหารจานเดียวจ้ะ ทานกับข้าวเจ้าจ้ะ มาดูกันว่าพี่ตู่ทำอะไรเอ่ย นี่ กำลังเดือดเลย วันนี้ก็ ทำไว้รอลูกสาวกลับมาแล้วจ้ะ แกงกะกะหรี่ไก่จ้ะ นี่ น่าทานไหม เปื่อยแล้วไก่อะ กลับมาเลยก็ทำไว้ต้อนรับจ้ะ ตอนนี้ก็สำเร็จแล้วจ้ะ นี่เห็นไหมเปื่อยเลยนี่ ตรงนี้เนี่ย เปิดหมดแล้วเนี่ย ขามันน่ะน่องน่องน่อง ชิมหน่อย โอ้ย อร่อย สุดยอดเลย เผ็ดนิดนิด เค็มหน่อยหน่อย หวานลมลม โอเคจ้ะ ขออภัยโทษด้วยนะจ๊ะ กำลัง ยุ่ง โอเค
Hallo. Um, ik heb
นี่ก็สำเร็จแล้ว ไฟออกได้แล้ว
Ben ik
โอ้น่าทานนะ
Ik heb het nooit niet opgenomen,
ใส่กะทิกล่องใหญ่ๆเลยอะ
ik heb wel het telefoonnummer
ตัวสำเร็จแล้วจ้า
Ja.
มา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 ทานด้วยกัน นี่ แกงกะหรี่ไก่จ้ะ ที่นี่เขาเรียกว่า กิบกือรี
Ja. Nee, want het ik, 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 want ik kijk natuurlijk uh, ik heb het gewoon over laten gaan.
นี่
Ik
มีแปดแปดขาคนละสอง
Er stond er op zo dat iemand daar gearresteerd dat,
หัวมันเนี่ยเห็นไหม
dat ze mijn uh, gegevens hadden of zo. Weet je wel. Dan moest ik op een indrukken, maar dat heb ik niet gedaan.
กะทิข้นๆเพื่อนๆเอ้ยไก่เปื่อยๆมาเลย
Nou,
หัวมันฝรั่ง
ja. Ja.
โอ้จะหลุดซะนี่นี่โอเคนะจ๊ะ
Ja. Ja.
คลิปนี้ก็นี่
Ja, dat
ยังเหลืออยู่นี่เห็นไหม
voorbij te komen, dat, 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 dat soort dingen, ja. Ja.
เพื่อนๆเอาถ้วยมา
Ja.
ถ้วยมาเลยเอาถ้วยมาเลยจ้ะ
Nee, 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 ik, ik ben er eigenlijk ook wel voor.
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะจ๊ะ
Jij kunt tegenwoordig niemand meer vertrouwen.
ตู่ก็ทำคลิปให้ดูจ้ะว่าวันนี้จะทานอะไรอาหารจาน เดียว
Ja, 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 precies.
ราดข้าวสวยร้อนๆนะจ๊ะ มาทานด้วยกันจ้าเพื่อนๆบายบาย
Ja. Ja, prima.
บายบาย
Ja.
นี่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 
R. Ouwehand.